ก็ร้อยเก็บบัตรจะไปดูไหมเนี่ย มันไม่อยู่กับแอนอรดีก็ไม่อยู่
จะไปดูแลกันอยู่
รู้สึกแป้วมากเลยกลัวคนไม่ไปหา ให้แอนอรดีไปก็ยังอุ่นใจขึ้นมาหน่อย
อยากอายลูกน้องป่ะนี่
กล้วย กินกล้วยเราดีไหมลูก ซุ่มเย็ดน้ำมันทานนี่แหละมันติดสุขภาพ
ขนมเอามา
แม่
อันนี้มันก็กิน
ถือไว้อาจจะให้
กินกล้วยคอนวอย
ขอบคุณค่ะ
เอ้าน้ำข่อยอันเนี้ย อันนี้ อย่างวะ มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง
ให้กินนะคะ ให้กินนะคะกินเองนะคะ
ว่าหายดอกก็เจ้า
มีวิธีใส่
ไปห้อง
ไม่มีวิธีจัดการนะจังเลือดมา คุณแม่นี่แหม
เป็นไง
บอเราของเจ้าของฝากให้เราหน้า เราจะบอได้กินนะ
เราก็จะไปเดินเล่นหน้าชายหาดต่อนะครับ
เตรียมตัวนะ